Random นะคะ ตามคำเรียกร้องนะ ดูดวงเกี่ยวกับการเงินล้วนๆนะคะ ดวงการเงินของเราภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ ก็คือ law of attraction นะคะ attract ก็คือการดึงดูดนะคะ เชื่อมต่อหรือว่าดึงดูดนะคะ การเงินเข้ามานะคะ ผ่านกฎนี้นะคะ ก็เลยตั้งเป็นดวงการเงินภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อืม คุณจะสามารถนะคะ ที่จะดึงดูดการเงินมาได้ไหมนะคะ หรือว่าคำนำทางนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องการเงินเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะคะ อ่ะ การเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สี่นะคะ ไม่ได้ทำคลิปนี้หลายเดือนแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนี้หลายเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่กลับไทยก็ยุ่งมากๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ มาต่อกันเป็น อี พี ที่สี่นะคะ ดวงการเงินภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน เราดูพลังงานของคุณหน่อย ช่วงนี้เป็นยังไง พลังงานชีวิตเป็นยังไงบ้าง หือหือ นิ่ง มันหนืด ไม่ใช่มันหนืด <laughs> ทำไมมันนิ่งอย่างนี้ก็ไม่รู้สินะ นะคะ นิ่งมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เพราะว่าเราดูดวงเกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วก็ไม่ใช่คุณไม่พยายามอะ แต่มันไม่คืบหน้า มันเป็นจังหวะด้วย อาจจะเป็นดวงดาวเดินถอยหลังนะคะ เออ หรือรวมไปถึงแบบ energy เรานะคะ คนเรามันก็มีช่วงขึ้นลง มันก็มีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็สู้ไม่ถอยนะ อืม ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือว่าพยายามที่จะแอคทีฟในเรื่องของงานด้วย อืม มันทำให้คุณเหนื่อยนะคะ มันทำให้คุณเหนื่อยอ่ะ อืม เหนื่อยพอสมควรนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะ เออ คุณยังมีพลังแห่งความศรัทธา ยังมีจิตที่แบบ เฮ้ย มันต้องผ่านไปให้ได้สิ มันต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ แต่มันเป็นช่วงที่มัน hard time สำหรับคุณพอสมควรนะคะ The World เอาละค่ะ ช่วงเวลานี้จะผ่านพ้นไปได้นะคะ การ เอ่อ สองใบนี้มาร่วมกัน เขาเป็นไพ่ major ด้วยนะคะ ไพ่ major ขึ้น โห สี่ใบ แสดงว่าอิทธิพลภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ในเรื่องการเงินมันจะต้องมี something เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ผลลัพธ์นี้จะออกมาในลักษณะที่แบบ ไม่ว่าคุณจะรอคอยผลลัพธ์อะไรต่างๆนานานะคะ รอคอยเงินที่จะเกี่ยวกับงาน รอคอยเงินที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การจบเคส หรือเกี่ยวกับผลงาน เกี่ยวกับทางไกลนะคะ สัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันแหละ อืม ถามว่าคุณกำลังจะเคลียร์บางอย่าง โครงการโปรเจกต์หรือจะเคลียร์สิ่งที่ทำอยู่ เพราะเพราะว่าคุณรอเงินคุณจะทำได้ไหม คุณมีโอกาสทำได้ถึงมันจะช้าช้ามาก คุณเหนื่อยมากด้วยนะคะ เออ ใกล้จะจบแล้ว เพราะว่า deadline มันก็เป็นภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ตามเงื่อนไขของเราที่เราพูดขึ้น อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณเป็นยังไงนะคะ พลังการเงินของคุณช่วงนี้แน่นอนมันนิ่งนะคะ แล้วไพ่อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับการเงินเนาะ พูดถึงการเงิน อ๋อ เห็นไพ่อันนึงขึ้นมา The Moon ไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยนะคะ ทุกอย่างคุณแบกรับความรับผิดชอบไว้คนเดียว คุยกับใครก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันอึดอั้นตันใจอยู่ข้างใน บางคนยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืน เป็นช่วงที่หนัก โดยเฉพาะภาระความรับผิดชอบนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นแบบในหน้าที่การงาน แล้วความรับผิดชอบส่วนตัวด้วย เรื่องของเงินตอนนี้นะคะ มันแซดนะคะ เอาตรงๆมันแซด แล้วก็หาทางไม่เจอนะคะ ไม่มีใครแบบให้ความช่วยเหลือ เป็นช่วงที่ hard time คุณมีปัญหากับคนใกล้ตัวด้วย อืม ต้องใช้ความแบบพยายามสุดๆ อดทนสุดๆนะคะ ช่วง ยี่สิบเอ็ด วันน่ะ ไม่ใช่ช่วง ยี่สิบเอ็ด วันสิ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คุณนิ่งอยู่ ช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณนิ่งอยู่ อืม คุณนิ่งมากๆ ในเรื่องของการเงิน แล้วคุณก็วุ่นวาย มันเหนื่อย เอาตรงๆมันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยสุดๆแหละ แต่ถามว่ามันก็จะมีโอกาสบางเรื่องให้คุณได้ฉวยโอกาสอยู่ เกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่สองนะคะ หรือทางเลือกที่สองของคุณนะคะ ที่คุณจะฉวยโอกาส แล้วก็ไปจับตรงนั้นนะคะ อืม บางคนก็อยู่ที่เดิมแล้วก็การเงินไม่ดีเลยนะคะ อยากจะออกจากที่ใหม่มีโอกาสจะออกงาน หรือว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะจบโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คุณก็จะไปจับอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่ท้าทาย เป็นช่วงที่เหนื่อยนะคะ แต่เป็นจะต้องใช้ intuition ของตัวเอง แต่ว่าสมองเรามันไม่เคลียร์ แต่ว่า The Hangman มันเป็นไพ่แห่งความแบบรอบคอบด้วยเช่นกัน เอาดีๆก็คือให้ให้คุณได้วิเคราะห์นะคะ ถึงจุดไหนที่คุณแบบบกพร่องไป ถึงจุดไหนที่ เฮ้ย ฉันอาจจะทำไม่ถูกทาง นะ ฉันวางแผนใหม่ในเรื่องของการเงินของฉัน อ่า ลองดู ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ หรือว่าค่าใช้จ่ายก็ตามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมอโบจะเปิดไพ่อันนี้ให้นะคะ ว่ามันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกัน มันจะมีสองสำรับนะ เดี๋ยวหาอีกหนึ่งสำรับให้ เกี่ยวกับ abundance แล้วกัน เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินนะ อืม มาค่ะ เดี๋ยวจะใช้สำรับนี้กับสำรับนี้ให้อย่างละใบนะ เป็นแนวทางนะคะ ให้คุณในเรื่องของการเงิน ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จาก attraction ดึงดูดการเงินภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน กำลังสั่งไพ่มาใหม่นะคะ คล้ายๆใบชาเลยอะ ขอหนึ่งใบ เอา อ่ะ I can read for a better feeling thought นะคะ ขึ้นมา ช่วงนี้เอาตรงๆอ่ะ หัวเรามันแบบ <laughs> เหมือนกันมากเลย The Hangman กับอันนี้ขึ้นมาเห็นไหม เออ มันเป็นช่วงที่แบบ ไม่ใช่แบบว่าจมดิ่งนะ มันเป็นช่วงที่แบบ <sighs> คุณใช้ความคิดเยอะ นะคะ อ่า มาดูความหมายจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวหมอโบจะอ่านให้ฟัง แต่ว่าจะขอเปิดอันนี้อีกหนึ่งใบนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ ให้ Angel Abundance มาช่วยเราด้วยนะคะ Angel Abundance หนึ่งใบ Dream of Abundance นะคะ ความฝันแห่งความมั่งคั่งเหรอ แม่ดูสิคะความหมายนะคะ ของในเรื่องของการเงินภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน มีคำแนะนำอะไรบ้าง อ่ะใบนี้นะคะ บอกคุณว่าคุณสามารถเข้าถึงความคิดที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกดีได้ หมายถึงว่าคุณอาจจะ ใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดนะคะ จากสิ่งที่คุณเจอนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดี นะคะ จากที่คุณรู้สึกณตอนนี้ได้ เอาตรงๆก็เปลี่ยนความคิดในมุมกลับก็ได้ หรือสร้างความคิดจินตนาการให้คุณรู้สึกดีก่อนนะคะ จากภายในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ใดก็ตาม จะดีหรือไม่ดีก็ตามเกี่ยวกับการเงินตอนนี้ ให้คุณสร้างความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมณตอนนี้นะคะ เออ อะไรก็ตามนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ สร้างขึ้นมาภายในใจแล้วให้รู้สึกดีนะคะ เริ่มเรียนรู้ไปทีละเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ จากมุมมอง นะคะ แล้วคุณอาจจะเข้าใจบางอย่างมากขึ้นนะคะ ธรรมชาติที่พัฒนาไปนะคะ ของการเป็นอยู่ ของคุณและก็ คำสัญญาที่สภาพแวดล้อมมันขัดแย้ง นะคะ เออ อาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างในเรื่องของความเชื่อไม่เชื่ออยู่ภายในก็ตาม คุณเข้าใจกฎของแรงดึงดูด อันทรงพลังแล้วก็ความยุติธรรม ความถูกต้อง ซึ่งตอบสนองต่อเจตจำนงเสรีของผู้สร้างทุกคนนะคะ เมื่อเช้า ไม่ใช่ขอโทษที เมื่อเข้าถึงความ ความคิดที่รู้สึกดีที่สุดนะคะ เท่าที่คุณน่ะจะหาได้ ให้คุณน่ะเข้าถึงความคิดที่คุณน่ะรู้สึกดีที่สุดเกี่ยวกับการเงิน เท่าที่คุณจะทำได้นะคะ หรือว่าหา feeling นั้นได้ คุณ จะแบบว่า มีความเบิกบานนะคะ แล้วแรงสั่นสะเทือนน่ะ มันจะทำงาน นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับเป้าหมาย ของคุณอีกครั้ง ด้วยความสนุกสนานในชีวิตนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณ ดังนั้นแน่นอนถ้าเราเศร้านะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเขาชอบความสนุกสนาน เขาชอบความแฮปปี้ แต่ถ้าตราบใดที่เราไม่สมดุล หรือว่าเราเศร้า มันเหมือนถูกบล็อกอะค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดังนั้นให้คุณสร้างนะคะ อารมณ์นะคะ ที่ทรงพลังนะคะ ในเรื่องของความสุขนะคะ คุณ อาจจะต้องเข้าใจกฎของแรงดึงดูด ใครไม่รู้ว่ากฎของแรงดึงดูดคืออะไรนะคะ ลอง search ไปใน Google หรือว่า search ใน YouTube เยอะแยะมากมาย การดึงดูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ จะต้องแบบ ทำ feeling ของตัวเอง อารมณ์ อารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ จะทำให้เรา จะทำให้เรารุ่งหรือร่วงก็ได้ นั่นคืออารมณ์นะคะ ที่สุดยอดของมนุษย์นี่แหละนะคะ ทีนี้เรามาดูว่านางฟ้านะคะ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด วันนี้ นางฟ้าเนี่ยกำลังแบบ นำทางอะไรคุณไหมนะคะ แล้วช่วยเราเรื่องใดบ้างนะคะ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เนาะ คุณได้อันนี้นะคะ Dream of Abundance ขึ้นมานะคะ อ่ะ ใบนี้นางฟ้าของคุณบอกคุณนะคะ สีอะไรเนี่ย ว้าว เหมือนสวรรค์เลยอะนะคะ ความฝัน ของความอุดมสมบูรณ์ ขณะที่ ขณะที่คุณนอนหลับ พระเจ้าทูตสวรรค์ของคุณ และตัวตนที่สูงสุดของคุณเนี่ยกำลังให้แนวคิดคำตอบ แล้วก็แนวทางแก้ไข ที่ได้รับการนำทางจากสวรรค์แก่คุณ อย่าลืมบันทึกความฝันของคุณลงในสมุดจดบันทึก เพราะมัน มีข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าที่จะช่วยให้คุณแสวงหาความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงได้ โอ้โห Amazing มากนะคะ ความหมายไพ่ใบนี้ สัญลักษณ์จะมาจากความฝันนะคะ แสดงว่า เทวดาพระเจ้าทูตสวรรค์ของคุณเนี่ย นะคะ หรือตัวตน inner higher self ของคุณ ตัวตนที่สูงสุดของคุณภายในเนี่ย นะคะกำลังนะคะ ให้แนวคิดบางอย่าง แล้วก็คำตอบนะคะ เกี่ยวกับแนวทางแก้ไข ที่คุณกำลังประสบปัญหา หรือว่าแนวทางที่คุณอยากจะ พยายามที่จะตอบโจทย์กับอะไรบางอย่างเป็นข้อมูลเชิงลึกมันจะมาจากในฝันนะคะ ดังนั้นให้คุณ จากนี้ไปภายในยี่สิบเอ็ดวันนะคะจดบันทึกสังเกตความฝันของคุณด้วย นะคะมาจากฝันเพราะมันมี The Moon ขึ้นมาอยู่นะคะ อืมแต่มันเป็นฝันที่โอเคอยู่นะแต่บางทีคุณอาจจะฝันเห็นคน ฝันเห็นคนตายหรือฝันเห็นแบบ น้ำ แม่น้ำ ฝันเห็นคล้ายๆเดจาวูฝันเห็นว่าเฮ้ยคุณแวบไปที่หนึ่ง อีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ <laughs> เออ เอาละ บางคนนะความฝันที่ฝันเห็นน้ำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณฝันเห็นแม่น้ำนั้นหรือว่าน้ำภาชนะอะไรก็ได้เนี่ยมันใสหรือมันขุ่นนั่นคือความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังพยายามอะไรบางอย่าง นะคะมันรีลีฟมันปลดปล่อยออกมาผ่านความฝันแสดงว่าคุณกำลังเครียดแล้วก็พยายามอย่างมาก อืมกับปัญหานั้นนะคะ เออถ้าขุ่นมากแสดงว่าปัญหามันหนักมากทีนี้ร่างกายเรามันเหนื่อยไงมันเหนื่อยสะสมอ่ะ เออดังนั้นเขาก็อาจจะมาบอกอะไรคุณในฝันนั่นนั่นคือคุณอาจจะต้องสังเกตอะไรบางอย่างเพราะว่าคนเราอะเวลาหลับมันมันเป็นเหมือนบางทีก็แบบว่ามันเหนื่อยนะคะเออความเหนื่อยก็แบบว่าอาจจะแบบว่ามาจากในฝันก็ได้นะคะที่มันเป็นสัญญาณนะคะหลายอย่างนะคะหลายอย่าง ดังนั้นนะคะภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้คือให้คุณนะคะบันทึกความฝันของคุณ สุดท้ายและท้ายสุดนะมาดูว่า ภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้ทุกคนคุณอยากรู้จะมีโชคลาภไหมเนาะก็แค่ยี่สิบเอ็ดวันยังไงก็ทำตามนะคะการ manifest กฎของการดูดเงินก่อนนะภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้จะมีโชคลาภไหมนะคะ โอ้เหนื่อยนะ อย่าเพิ่งเสี่ยงเลยดีกว่าภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้คุณจะทุ่มที่งานสุดๆนะคะคุณจะแก้ไขปัญหาในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะจะมีโอกาสให้คุณได้ไขว่คว้ามาใหม่เลยโอกาสใหม่ โอ้มีค่ะโอกาสใหม่น่าจะมาโชคลาภทางด้านการงาน นะคะ มาค่ะ The Sun ได้โชคค่ะได้โชคเกี่ยวกับการงาน หรือผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนแบบสายเปย์ก็ได้เข้ามาช่วยหรือให้โอกาสทางการงานคุณทำให้คุณได้คลี่คลายนะคะปัญหาที่คุณเจอหรือรวมไปถึงถ้าเป็นโชคลาภล่ะหมอโบถ้าเป็นโชคลาภมีเลขหนึ่งเลขสอง เลขหนึ่งเลขสองเลขแปดเลขศูนย์นะคะเลขหนึ่งเลขสองเลขแปดเลขศูนย์นะคะ อืม โอเคนะคะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้คุณโชคดีนะคะมี The Sun อยู่กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ ตัวตนที่สูงสุด ของฉันซึ่งนำพาให้ที่นำพาให้ฉันไปพบกับทางออก และก็ การเสกสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ความสุข ทางการเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยืนยันไปว่าคุณได้รับ message นี้นะคะ จากเทวดานางฟ้าของคุณแล้วนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ love ๆค่ะ